ตั้งฐานบั้งไฟน้อยครับ บูชาปู่ บูชาบั้งไฟน้อยครับบูชาปู่ก่อน ใส่ฐานครับบั้งไฟน้อย
อันนี้จุดบั้งไฟเด้อ
ครับจุดบั้งไฟบูชาปู่ก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ย
ดีออกแล้ว
สวดยอดเลย
เอาบ้างนั่นเอาขึ้นไป
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมพี่น้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
อย่าเฝ้าพี่
<laughs>
โอ้คนรูปรอ
พร้อมพร้อมพร้อม หลบซ้ายหน่อยหลบซ้ายหน่อย โอ้ขึ้นดีปะยัง โอ้ โอ้ น่าพี่น้องโอ้ย โหบังบังใหญ่เลยอันนี้พี่น้อง อันนี้บั้งใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้บั้งใหญ่เลยต้องถอยไกลๆหน่อยไหม ชัวร์ไหม ชัวร์เอาชัวร์ครับชัวร์ชัวร์เพิ่นว่าชัวร์ ชัวร์ว่าชัวร์
สอง หนึ่ง รู้เรื่องแบบไหน
เพิ่นว่าชัวร์บั้งใหญ่เพิ่นว่าชัวร์ว่าซั่น โอ้ยงามขนาดโอ้ย สุดยอดเลยสุดยอดเลย